นะครับเมื่อเจ้าที่สองธรรมที่ด้านหน้าธรรมาสน์ หลังจากนั้นศาสนิกจตุปัจจัยไทยธรรม5ชุด และกราบประธานสงฆ์และถ่ายภาพเคารพในพร้อมเพรียงกัน ทั้งหมด มหายะสัพพสัมปติยามสุตังโพธปังคะ
สัมพุทธัสสะตุติยามติสังฆัสสะติธัมมัสสะนังกายจลาจมาจิตาติวะเทปิสาปเมวะสหิปันติโตโกโสสัสสะทังนิเวศเย ตาตถาคเตอจละเทปัสสะตัวยาสาจักุอนุยนเทภเมภาเว
เตสังจะอนัต ตังยังสัมพุทเท
สวัสดิยาวิหารติยังปะทาวาภิกขเวตถาวสาธาตุธรรมาติตตามาทเปติวิวรติวิภชติตตาธรรมนิยามตาสาเจคติเตเสติปัญญเปติตตาธรรมนิยามตาติอภิสเมติอภิสัม เตเพนติโทเก ยาสัพเพธัมมาอนัตตาติกินตโนปริโยทปายอัตตาทินาสวาสุติมายาสังขาราสังขารปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปา
สุโข อีวะมี
ตัววินาศตุภวสาติติโย
ถวายความเคารพ พร้อมเพรียงกันครับ และขอเชิญทุกท่านนั่งลงครับ
สมภารเจ้า องค์เอกอัครสาธนูปถัมภก กระหม่อม จัดพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล ปัณรสมวาร 15 วัน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ถวายวิบากผลทักษิณานุปทาน แด่ที่กระทำสืบๆกันมาอย่างช้านาน ย่อมเบื่อหน่ายทุกนี้ดีกระไรธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นอนัตตา คือความไม่มีตัวตนไม่มีการยึดมั่นถือมั่นได้นิพชน ควรรีบขวนขวายสร้างกุศล สร้างความดีไว้โดยเร็ว ต้องตามพุทธพจน์ที่ว่า
สัมพุทธัสสะ
ขิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพ
ในนามองค์กรของท่านเป็นที่ โดยจะมีพระราชาคณะทั้งสี่รูปนั้นนำพระร่วมด้วย